สวัสดีครับคือผมเจ้าของร้านข้าวฟ่างคาเฟ่นะครับ ตั้งอยู่ที่ อำเภอคลองหลวงครับคลองสองปทุมธานีครับ ก็ณที่นี้ก็จะมีส่วนคาเฟ่นะครับ จะเปิดตั้งแต่เก้าโมงนะฮะ ปิดสองทุ่มแล้วก็จะมีโซนฝั่งร้านอาหาร เปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นยันเที่ยงคืนครับกลางคืนก็เราก็จะมีดนตรีสดใช้ แล้วก็จะมีการนวดสปาครับ แล้วก็คาราโอเกะอยู่ทางด้านหลังของผมเนี่ยครับ ฮะ ส่วนใหญ่เลยก็จะเป็น แอร์สี่ทิศทางประมาณ สี่ตัว แล้วก็ตู้แช่ ตู้เย็น ตู้ฟิต ส่วนมากจะเป็นพวกเกี่ยวกับตู้แช่อาหารซะเยอะครับ มีประมาณสักเกือบเกือบสิบตัวได้ครับ มีช่วงหนึ่งที่บ้านเราค่าไฟแพงมากเออก็เลยพี่ก็ต้องหาว่าทำไงก็ได้ให้มันลดค่าใช้จ่ายในร้านของเราได้ ก็เลยปรึกษากับเพื่อนดูว่าเราจะทำไงก็เลยเพื่อนก็แนะนำว่าติดตั้ง ควรไปดูติดตั้งโซลาร์เซลล์ดีไหมก็เลยลองหาใน Facebook ดูครับ คือผมก็หามาหลายบริษัทนะก็ดูว่าเอาเอาโน้ตอันนี้มาเปรียบเทียบกัน แล้วก็ไปเจอของ Newton Electric ก็ไปดูที่รู้สึกจะ โครงการที่ชัยนาทหรือว่าอ่างทองอะไรที่ใหญ่ๆ แล้วก็เข้าไปดู ก็เลยสนใจก็เลยติดต่อไปทาง Facebook แล้วก็พี่น้อง แอดมินติดต่อกลับมาในทันทีนะครับว่า เราควรจะทำอะไรยังไงเขาขอรายละเอียดไปฮะ ก็ตลอดการติดตั้งนะทีมวิศวกรนิวตันก็ทำงานได้อย่างมืออาชีพนะ ด้วยประสบการณ์ของเขานะมากกว่า ยี่สิบ ปีผมถึงมั่นใจ แล้วก็ผมถึงได้ติดตั้งของนิวตัน ครับคือให้เขาแนะนำว่าเราควรจะใช้ไฟอะไรไงอุปกรณ์อะไรไง มาตรฐานจากไหนเขาก็ แนะนำมาแล้วก็เลือกใช้อินเวอร์เตอร์ของหัวเว่ยไม่ว่าผมจะอยู่ที่ไหนนะครับตัวแอปโซล่าของหัวเว่ยเนี่ยเราก็สามารถจะดูได้จากโทรศัพท์ของเราเลยว่า วันหนึ่งเราใช้ไฟเท่าไหร่จากจากโซลาร์เซลล์และจากการไฟฟ้าครับผม คือประเทศเราก็ส่วนใหญ่เป็นเมืองร้อนนะจะร้อนประมาณเป็นสิบเดือนเนี่ย เราสามารถใช้พลังงานของบริสุทธิ์ที่มีจากธรรมชาติเอามาทดแทนพลังงานทั่วไปของไฟฟ้า ช่วยลดโลกร้อนไปได้ในตัวครับผม